สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ดัดท่อร้อยสายไฟนะครับ ซึ่งก็จะเป็นท่อขนาด ครึ่งนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดัดแบบ 45 องศานะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นดัด คอม้านะครับ อันนี้ก็เป็นท่อบางส่วนนะครับ ที่ผมได้ทำการดัดไว้นะครับ ก็จะมีตรงที่ทำการดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลมแรงมาก ตอนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น คอม้านะครับ เข้า บล็อกรวมนะครับ 45 องศา ครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาเข้า3ทาง ครับ จาก3ทางก็จะเป็นเข้าตรง บล็อกวงกลมนะครับ แล้วก็จะต่อไป อีกจุดหนึ่ง ครับตรงนู้นก็จะเป็นข้องอ 90 องศา ผมก็ได้งอไว้นะครับ แล้วก็ บางส่วนก็จะวิ่งเข้าไปที่ห้องนอน นะครับ อยู่ด้านนอกตรงผนังก็จะมีอยู่2จุด ตรงนี้ไม่ได้ใช้ข้องอแยกต่างหากนะครับ ก็คือ งอท่อเป็น 90 องศาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะเหลือตรงนี้ครับ ต่อไป จากบล็อกสี่เหลี่ยมตัวนี้ต่อไปหาบล็อก วงกลมนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ยากเนี่ยก็จะเป็น จุดที่ต่อเข้ามาห้องน้ำนะครับ ตรง ด้านนอกบ้าน ตรงนี้นะครับ มันจะลงมาเป็น 90 องศา แล้วก็จะต้องสอดท่อเข้าไปตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ห้องน้ำ ครับ ก็จะมาโผล่ด้านในห้องน้ำ ตรงนี้นะครับคือจุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดผมก็จะทำ ทีหลัง นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยากรองลงมานะครับ เนี่ยครับ จาก บล็อกวงกลม ดัดเป็นคอม้านะครับ แล้วก็มาโค้ง เป็นคอม้าเข้ากับบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนกับเส้นนี้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีท่อนะครับ มีท่อแล้วก็มีสปริงดัดท่อนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตัว bender ครับ แต่ว่า bender ตัวนี้มันไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่ามันเอาท่อใส่เข้าไปไม่ได้ ผมซื้อมาเป็นขนาดเล็ก นะครับ เพียงแต่ว่าเอามาเพื่อให้มัน มาดูความโค้งตรงนี้เฉยนะครับ นี่โค้งแบบนี้เฉย ซึ่งมันเอาใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ มันเอาใส่ไม่ได้เพราะว่าตรงร่องมันเล็ก นะครับ พอดีซื้อมาผิดอัน แต่ว่า จะไปเปลี่ยนก็ ไม่อยากจะเปลี่ยนนะที่จริงร้านเขาก็ให้เปลี่ยนอยู่ อันนี้จะเป็น ข้องอนะครับ 90 องศา ซื้อมาแต่ว่าไม่ใช้ พยายามจะไม่ใช้นะครับ พยายามจะดัดเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับ มันก็มีสูตรนะครับ สูตรที่ใช้นะครับ ก็คือเราเรียกว่าเป็นระยะเทคนะครับ ท่อขนาดครึ่งนิ้วเนี่ยก็จะ ความสูงนะครับ ความสูง คูณด้วย 1.4 นะครับ เราก็จะได้ระยะงอตรงนี้ครับ ระยะเทคตรงนี้ มานะครับ ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะดัดก็ดัดนะครับ มันต้องมาคำนวณ เพื่อที่จะให้มัน งอแล้วมันระดับมันได้พอดีนะครับ ความสูงมันได้พอดี เดี๋ยวผมจะลอง จะทำให้ดูนะครับ ลองดัดให้ดูนะ ครับหลังจากที่เราไป หาระยะ ความสูงนะครับ จากตัว บล็อกมาที่ตัว จันทันของเรานะครับ ก็ไปวัดความสูงมา ผมวัดได้อยู่ที่ 11 เซน11 นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้ 11 นิ้วครึ่ง แต่ว่า ตรงจุดที่เราจะไป ดัดตรงคอม้าเพื่อที่จะเข้ากล่องนะครับ เราก็ กะ ระยะ ตรงนี้ผมเอาที่6 นิ้วนะครับ อันนี้กล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นระยะ ที่จะดัดนะครับ ทีนี้เราจะมาดัดตรงนี้เลยไม่ได้นะครับ เราต้องเทคก็คือล่นระยะลงไปนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ที่2 นิ้ว ท่อครึ่งนิ้วนะครับ ล่นออกมาที่ 2 นิ้วนะครับ ทีนี้ และความสูงนะครับความสูง ที่ผมไปวัดนะครับจากกล่องมาที่จันทันนะครับที่ถ่ายคลิปให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันสูงอยู่ที่ 11 ครึ่งนะครับ 11 ครึ่ง เรามาดัดท่อครึ่งนิ้วนะครับ ก็เอา11 นิ้วครึ่งนี้นะครับไปคูณ 1.4 นะครับสูตรของมันก็คือ 1.4 นะครับคูณออกมาแล้วมันจะได้เท่ากับ 16 นิ้วนะครับ 16.1 นิ้วนะครับเราก็ปัดลงมานะครับ ก็จะได้เป็น 16 นะครับ 16 เนี่ยเราต้องมาวัดจาก จุดที่เราเริ่มจุดแรกนะครับไม่ใช่จุดนี้นะครับต้องจุดแรก ก็ วัดให้ได้ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วก็อยู่ตรงนี้นะครับจากจุดแรก นะครับจุดแรกมานี้ 16 นิ้วนะครับ ทีนี้พอ 16 นิ้วตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็น จุดที่เทคนะครับเทคก็คือต้องล่นกลับมานะครับ คือทั้งสองจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มตรงนี้นะครับ วัดมาได้ 16 นิ้ว นี่ครับ 16 นิ้ว แล้วก็ด้านนี้ก็ล่นไป2ด้านนี้ก็ล่นมา2นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะวัดมาอีก 10 เซน ครับ วัดมาอีก 10 เซนเพื่อเป็นจุดที่ใส่ ก้ามปูนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ 10 เซนที่ใส่ก้ามปูนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะดัดจริงๆคือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ 2 จุด ครับต่อไปเราก็ใส่ สปริงดัดท่อนะครับ ถ้าไม่ใส่สปริงเนี่ยท่อเรามันจะบี้นะครับ มันจะดัดไม่ได้ ผมจะดัดโดยใส่สปริงแต่ว่าไม่ให้ความร้อนนะครับคือไม่ได้เอาลมร้อนเป่าเข้าไป ก็คือจะดัด แบบอุณหภูมิปกตินะครับ ทีนี้ สปริงนะครับที่เราจะใส่ นะครับ เราก็ต้องวัดระยะนะครับก็เพื่อให้ง่ายก็คือเวลาเราดัดแล้วเราดึงสปริงออกได้นะครับก็ใช้เชือกนะครับมัดไว้นะครับ เวลาเราจะให้มันสปริงมาอยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับเราก็ดึงปลายอีกด้านหนึ่งให้ไปสุดนะครับสุดท่อ นะครับจากนั้นเราก็ใส่สปริงเข้าไป นะครับ สปริงก็จะมาเข้ามาอยู่ด้านในตรงที่จุดที่เราจะดัดนะครับ จากนั้นผมก็จะเริ่มทำการดัดท่อนะครับจุดที่ดัดเนี่ยก็2จุดนี้นะครับถามว่าดัดจุดไหนก่อนก็คือดัดจุดที่อยู่ด้านในก่อนนะครับ ด้านในอันนี้ปลายท่อนะครับปลายท่อที่อยู่ด้านนี้ นะครับ เราดัดที่ด้านในก่อนแล้วค่อยมาดัดจุดนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราดัดนี้แล้วเราจะได้ดึงสปริงออกมาได้นะครับถ้าเรามาดัดตรงจุดนี้ก่อน แล้วเราต้องไปดึงสปริงออกอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งมันจะลำบากนะครับก็มาดัดจุดนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอา bender มานะครับ bender ตัวนี้มันขนาดมันไม่พอดีนะครับผมก็เอามาแค่ดูความโค้งเฉยๆนะครับ จากนั้นก็ ใช้ จุดนะครับที่เรา mark ไว้นะครับ ก็คือ ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงจุดนี้ ซึ่ง ภาพที่ ผมจะถ่ายนะครับต่อไปมันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าผมต้องใช้เท้าเนี่ยในการยันตัวเนี้ยนะครับอันนี้เป็นเสานะครับใช้เท้ายันแล้วก็ ดัด ท่อเนี่ยให้มันเข้ามาทางนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มทำการดัดท่อเลยนะครับ ก็ต้องใช้เท้านะครับ แล้วก็ เอาเท้าเนี่ยดันนะครับให้ท่อมันเข้าไปชิดกับเสานะครับ จากนั้นฝั่งนี้เราก็จับไว้นะครับแล้วก็ มือทางด้านขวาเราก็ดัดท่อให้มันโค้งเข้ามานะครับ ก็ให้จุดมันตรงนะครับ จุดที่เรามาร์กไว้นะครับ แล้วเราก็จับให้แน่นนะครับ จับท่อให้แน่นแล้วก็ ดัดเข้ามาเลยครับ ตอนดัดเนี่ยเราให้ท่อมัน 90 องศานะครับ ตอนที่ดัดเนี่ยให้ท่อมัน โค้งมา 90 องศานะครับ แต่ว่า พอเราเอา bender นะครับออกเนี่ย ท่อมันจะมีการคลายตัวนะครับ พอคลายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้เป็น ลักษณะของ 45 องศานะครับ จากนั้นเราก็มาดัด ด้านปลายนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราได้ท่อนะครับที่ งอไป 45 องศานะครับ เป็นคอม้านะครับ แต่ว่าเราต้องมาดัด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เป็น โค้งไปเข้ากับตัวบล็อกสี่เหลี่ยมของเรานะครับ ก็จะดัดที่จุดนี้นะครับ ก็เอา bender มา bender ก็จะใช้ เป็นลักษณะนี้นะครับ คือเรามาดูตรงจุดนี้ ไม่ได้นะครับ เราต้องดูองศาให้มันได้ 45 องศานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะต้องใช้เท้านะครับในการเข้าไป ดัน ให้ท่อเข้ากับเสานะครับ ก็ดูตรงจุดนะครับที่เรามาร์กไว้ ครับ ตรงจุดนี้นะครับ มือข้างขวาเราก็จับท่อไว้นะครับ ข้างซ้ายเราก็จะดันท่อเข้ามาหาตัวนะครับ โดยดันให้ ได้ 90 องศาตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดันที่ 45 องศา เพราะว่า ถ้าเราดันไว้ที่ 90 นะครับ เวลาเราดึงสปริงดัดท่อออกนะครับ ท่อมันจะคลายตัวมา มันก็จะได้ 45 องศาพอดี นะครับ ถ้าเราจะได้ 90 องศา เราต้องดัดให้ได้ 135 องศานะครับ พอดึงสปริงออกมาคลายตัวออกมา มันจะได้ 90 นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เริ่มดันเลยนะครับ เราก็ใช้เท้าดันให้ท่อติดกับเสานะครับ แล้วก็มือข้างซ้ายก็ดันเข้าหา ดัดท่อเข้าหาตัวนะครับ เนี่ยครับ ดัดท่อให้ได้ 90 องศาครับ แล้วเราก็คลายออกเอา bender ออกนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราดัดแบบนี้นะครับ มันจะได้ เป็นคอม้า 45 องศานะครับ นะครับ ก็จะได้ คอม้า 45 องศานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตรง ด้านบนนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็จะนำท่อที่เราดัดนะครับ เอามาใส่ ตรงบล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะโค้งนะครับ ตัวนี้จึ๊กตึ๊กตึ๊กลงมานะครับ แล้วก็ปลายข้างหนึ่งก็จะไปเข้าบล็อกกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ท่อที่ได้ทำการดัด แบบคอม้านะครับ 45 องศา นะครับด้านซ้าย ก็เป็นท่อที่ทำก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ด้านขวานี่คือท่อที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็ออกจากบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ดัดไป 45 องศานะครับแล้วก็ โค้งไปหาตัว จันทันนะครับ ก็จะแนบไปกับจันทัน นะครับแล้วก็มา ที่ ตัว ก้ามปูนะครับมีก้ามปูอยู่2ตัว นะครับยึดไว้ เสร็จแล้วก็ โค้งไป45องศานะครับ โค้งขึ้นไป45องศาเป็นคอม้านะครับ คอม้าแล้วก็เข้าไปบล็อกกลมนะครับตัวนี้ จะเห็นว่า มันทำยากมากนะครับเพราะว่า มันเป็นท่อเส้นเดียวเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับเป็นเส้นเดียว ดัดเข้าคอม้าทั้งสองฝั่ง แต่ว่าที่ยากหนักขึ้นไปอีกก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบล็อก วงกลม นะครับซึ่ง ความสูงนะครับ ระยะจาก จันทันมาที่ตัว รูนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับฝั่งที่เป็นวงกลมกับฝั่งที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็อยากแนะนำนะครับ ท่านใดที่กำลังจะเดินท่อร้อยสายไฟนะครับ ถ้าจะให้ง่ายก็คือ เอาเป็นเหมือนกันครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ถ้าเป็นวงกลมก็เป็นวงกลมเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึง อยากเอาทั้งวงกลมแล้วก็ทั้งสี่เหลี่ยมครับ ก็เพื่อให้มันยากโจทย์ให้มันยากตัวเองนี่แหละครับ เห็นไหมครับอันโน้นก็เป็นวงกลมอีก มันก็เลยยากขึ้นนะครับยาก ขั้นที่หนึ่งคือ ท่อเส้นเดียวเราจะมาดัดคอไม้ยังไงให้มันเข้าทั้งสองฝั่ง นะครับพอดีเป๊ะ อันที่สองก็คือฝั่งหนึ่งเป็นวงกลม อีกฝั่งหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็ยากเพิ่มขึ้นไปอีก ครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันระยะ มันก็จะเท่ากันใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลม นะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าสี่เหลี่ยมมันเป็น แบบ8รูนะครับ แต่ว่าวงกลมมันเป็นแบบ4รู นะครับตรงนี้เดี๋ยวก็จะต่อออกไปด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะเข้าคอม้านะครับโค้งไปแล้วก็ใส่ หลอดไฟอีกหลอดหนึ่งนะครับที่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ด้านหลังบ้าน ครับเพื่อเวลาทำกิจกรรมที่ด้านหลังบ้าน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเข้ามาที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็อยู่ทางด้านขวา ครับก็จะมาโผล่ตรงนี้ ครับแล้วก็ เหลืออีกเส้นหนึ่งตรงนู้นนะครับ ก็จะแนบไปกับจันทันแล้วก็โค้งไปตาม แปรนะครับแล้วก็มา โค้งลง90องศาเพื่อที่จะไปยังตู้คอน sumer นะครับ ตู้คอน sumer นี่ก็จะอยู่ตรงเล้านะครับ ตรงยุ้งข้าวตรงนู้นครับ ก็จะเป็น สายไฟแบบ ลอยในอากาศนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ เป็นวิธีการดัดนะครับคอม้า 45 องศานะครับ มันก็จะดูสวยงามนะครับเห็นไหมครับผมก็ว่ามันก็สวยนะครับถ้าเราไปทำแบบโค้งๆหรือว่าเอาข้ออ่อนมามันก็ทำง่ายครับ สะดวกใครครับสะดวกช่างนะ อันนี้ผมเป็นเจ้าของบ้านมันไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ ทำให้มัน ยากแต่ว่ามันดูแล้วมันสวยงามนะครับ ตัวนี้ คิดว่าไม่ตีฝ้านะครับก็เลยเน้นหน่อย อีกอย่างก็อยากจะ ลองทำดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับสูตรที่ดัดคอม้ามันจะพอดีไหมอันนี้ก็พอดีเป๊ะนะครับ ก็ถือว่าเป๊ะนะครับตรงนั้นมันก็จะ โค้งๆหักนิดนึงนะครับนิดเดียวนะ นิดเดียวก็ไม่ถือว่าเสียหายนะครับตัวนี้อันนี้เนี่ยคือพอดีเลยเห็นไหมครับ สองฝั่งนะเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ออกมา ประมาณ6นิ้วนะครับฝั่งนี้ก็ไป6นิ้ว แล้วก็โค้งลงไปนะครับ มันก็จะแนบไปกับจันทันพอดีเห็นไหมครับ ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นกากบาทเลยนะครับ ก็ฝากนะครับท่านที่รับชมอยู่นะครับถ้า คลิปมีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ จัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ รอพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ